ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผม หลังจากห่างหายไม่ได้ทำคลิปมา โอ้หลายเดือนเลยครับ วันนี้ จะมาตกปลาช่อนครับ เป็นแมตช์เก็บตก จากทริปก่อนนู้นนะครับทริปปลาช่อน รอบที่แล้วผมมาวันซิงอยู่ครับ ก็ได้ไป15-16ตัวนะทริปที่แล้ววันนี้เป็นวันเก็บตก วันนี้ลมแรงด้วย ไม่รู้ว่า <laughs> จะได้เรื่องหรือเปล่านะวันนี้ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ ว่าวันนี้ จะได้ สักกี่ตัวแต่คิดว่าน่าจะได้หลายตัวอยู่ครับ พอยืนดูเมื่อสักพักเห็นปลาขึ้นจิบน้ำดีอยู่ครับแต่ อากาศเย็นแล้วก็ลมแรงนี่ครับ เดี๋ยวมาคอย ลุ้นกันครับว่า วันนี้ผมจะโดนปลาช่อนกี่ตัวครับ ครับหมายที่เข้ามานะครับ ลุยป่าเข้ามาเลยครับนี่ ดูสภาพครับ ต้องเอามีดถางเข้ามาครับนี่ นี่ ต้นหนาม ดงหนามเลยครับอย่างเยอะครับ ไม่รู้เขาเรียกหนามอะไรครับนี่ นี่ครับ เยอะมากครับ ต้องลุยเข้ามาครับหมายแบบรอบที่แล้วมาไม่ได้มีหนามดอกหนามเยอะขนาดนี้นะครับ รอบนี้เยอะมากครับ ลมแรง ลมแรงมากครับ เดี๋ยวเช้านี้ จะเอาปลายางลง เริ่มแล้วครับ อดีจบเลยครับ มาแล้วครับตัวแรก เอ้ยเกาะอ๋อคิดว่าเกาะข้างมา
เราก็ เกอร์เราก็ไปเหมือนกันละ ไปไหวแล้ว
ฮึบ อึบ เอ้ยโอ้โห
ปลา
มาแล้วแต้มแรกครับ ใสสวยวันตับ เฮ้ยผ่านไปเดือนกว่าไซส์ใหญ่ขึ้นเอ้าหลุดพอดี ทำไมมันงอมๆอย่างเงี้ย
งอม
<laughs> นี่แต้มแรก อ้วนตับ เอ๊ะ ลงไป
ช่วยถึงครับเลย
กระดี่ยางโจ๊กเกอร์
เคยเล่นกับรถ
นี่ตัวนี้เลย
นี่ใครไม่พอบอกนะโจ๊กเกอร์ เอามาเป็นคุรุต
ตุนไว้เพียบ หลังจากเหยื่อขาดไป2ตัว <laughs> จะได้ปลาตัวแรก ตีกินลมไปนู้นเลย เสียวเชือกเลยอ่ะ นู่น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  ไล่ลูกปลา มันอากาศเย็นๆไม่ค่อยขยับตัวนะ เสียว อย่านะ โอ้ตัวที่สองครับ เฮ้ยงานเข้าแล้วไง เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาหลุดแล้วแม่งมาเกาะอันนี้อีก เฮ้ย
ลมแรงมาก
นะครับโดนแล้วครับ ช่อน ตลิ่งชันด้วย เฮ้ยเข้าป่าเข้าป่า โอ้ย กว่าจะโดน พอได้อยู่ครับ โอ้โคตรเลยตัวนี้ <laughs> ตื้อจนกัด นี่อ้วนตับเลยโคตรด้วยตัวนี้ อ้วนตับ นี่นะครับกัดกระดียางครับเอ้ยกัดกระดีเหล็ก อากาศเริ่มร้อนเริ่มกัดนะครับ ไม่ อ้วนขด ครับวันนี้ก็สำหรับแมตช์เก็บตกก็ จบลงแล้วนะครับผม วันนี้เหนื่อยครับ อากาศเย็นน้ำเย็นด้วยวันนี้ ปลาไม่ค่อยกัด วันนี้ผมได้มา5ตัวครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลย5ตัว กัดยากมากวันนี้ปลา ยังดีที่ ยังได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ จบไปอีกหนึ่งทริปครับสำหรับเม็ดเก็บตกครับวันนี้ <laughs>